สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับวันนี้พาเจทับทิมมา คุยบ่าวครับพายพรชัยครับ สวัสดีครับพี่ควาน
สวัสดีครับ ช่องน้องมากมีครับ
<laughs> ครับผมนี่ครับมาลองปล่อยดูครับ ดูเหมือนเขาจะรักกันครับ <coughs> พาเขามา หาหนุ่มๆหนุ่มหล่อครับอดใจไม่ไหว มา ไป หาหนุ่มกัน นี่ครับพายพรชัยครับ อายุ13 ปีครับ หล่อมาก ดูครับเขาจะแสดงปฏิกิริยายังไงครับเมื่อสาวๆมาหา สาวนี้จะถอยหลังให้เลยครับ ดูครับ <coughs> อยู่ที่พัทยาครับอาหารการกินก็จะเยอะมีต้นสับปะรดมีอะไรให้กินครับเราไม่ได้หา หญ้า ยากเหมือนที่ บ้านนอกครับที่บุรีรัมย์ที่สุรินทร์จะหา อาหารช้างไม่ค่อยจะมีครับ ถ้าไม่ได้เตรียมแปลงหญ้านี่ก็คือ ลำบากครับ นี่ครับจะมีต้นสับปะรดมา
เฮ้ย
มันเป็นจะได้ลูกพี่มันคือทรงยานตัวผู
จะจังสี่แหละเนาะเขาเรียกสร้างฉลาด สร้างงูเขาไปเขางัดตายเลย
นี่ครับ การแสดงความรักครับไม่ได้สื่อไปทางลามกอนาจารครับ เป็นการดำรงเผ่าพันธุ์ช้าง อนุรักษ์พันธุ์ช้างครับ นะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ <coughs> ที่ใส่สองโซ่สองขานี่ไม่ใช่ เป็นการทารุณช้างแต่อย่างใดนะครับเป็นการป้องกันอันตรายครับ เพื่อป้องกันหลุด ไปกินต้นไม้เขา หรือ <laughs> ขอหญ้าแล้ว <coughs> เพราะว่าต้นไม้ที่นี่แพงเหลือเกินครับ นี่ครับเดี๋ยวจะลองเอาหญ้าไปให้เขา
กระเทกาดงอ่ะ
ฮะ
บ่เห็น FC สิจ่ายให้
<laughs> ครับเขาเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทีมถอย กินงานกันไป โอ้ไม่สนใจกันเลยครับ <laughs> ดูพ่อพายครับ อันนี้อายุแค่13 ปีนะครับเนี่ย แต่ว่าตัวใหญ่ อาหารการกินดีครับสมบูรณ์ดี <coughs> อีกอย่างเป็นพ่อพันธุ์ด้วยครับ ผสมติดแล้ว <coughs> ที่แน่ๆก็2 เชือกครับผม อันนี้ก็ผสมได้ 3-4 เดือนแล้วไม่สนใจกันเลยครับ 4 เดือนกว่าแล้วครับไม่สนใจกันเลย ไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับดูวิธีเข้าช้างครับ ที่ควานจะไป เอาช้างเข้าซุ้ม
แม่งจำภูเขาอยู่
กินลายดิ นะครับ อาหารการกินสมบูรณ์ครับดูครับดูหลักเขา มูลเต็มครับ <laughs> นี่ครับ ใส่โซ่2ขาไม่ได้ ทำทารุณกรรมช้างแต่อย่างใดครับเป็นการ safety ครับ ดูครับรูปหล่อน่ารักตะมุตะมิดี เอาเขาเลยป่ะลูกพี่
ฮะ
เอาเขาเลยป่ะ
เออดิ
ไปไล่หนีไปนั่น
บ่เห็นเฮียหน่อยมาดิ จะมาอะไรถอดกูรำคาญ
<laughs> อันบ่ขึ้นเนาะตัวแม่บ่ไอ้นี่ครับพายเนี่ยครับถ้าตัวเมียไม่ติดสัตว์จริงๆคือไม่ทับครับ เป็นช้าง ถ้าทับก็คือ มีลุ้นเลยครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์เรื่อยๆนะครับผมจะได้ถ่าย อัปเดตถ่ายพรชัยให้ดูเรื่อยๆครับผม ครับผมนี่เจทับทิมครับไม่สนใจครับกินอย่างเดียวครับเจเรา น้องมากมีอยู่ข้อครับวันนี้ <coughs> ยังไม่ได้พาเข้า ซุ้มเลยครับอยู่คอก <coughs> นะครับเจหากิน ครับขึ้นแล้วครับ ไปเฮ้ยทีมเฮ้ย ไป ไป ดูครับ <laughs> ไป ไล่ตอนไปเลยครับ พายพรชัย มันเจเราไปแล้วครับ เดี๋ยวก่อนพี่ให้เจนกไปก่อน หาที่มา ไอ้นกไปก่อน นะครับลูกช้างเยอะครับที่นี้ครับนู่น2-3 ตัวอันนั้นช่องอะไรนะช่องน้องโอปอครับครอบครัวโอปอครับ นี่เดินตามกันตามจีบกันครับหนุ่มสาว ไอ้เฝ้าเถอะ ดูครับยกหางปล่อยผู้ชาย พายพรชัยครับ ส่วนนู้นพายนิ่งหน่องครับกำลังตกมันอยู่ครับ ตกมันมา เป็นเดือนแล้วมั้งครับตกนานแล้ว ช้างที่นี่เขาจะอยู่กันเป็นครอบครัวครับ จะเข้ากันได้ไม่ทำอันตรายกันครับ เขาจะรู้จักกัน อ๋อเหยียบยัง โซ่มันตกอีกวะ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับขอบคุณมากครับ